มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน อนุทินสั่งผู้ว่าอุทัยลูกเขยชาดาผิดจริง สั่งหยุดหน้าที่ทันที พ่อตาอาจสั่งจับเอง ที่โรงภาพยนตร์เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์รัชโยธิน นายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย นำทีมพรรคภูมิใจไทยไปดูภาพยนตร์เรื่องสัปเหร่อโดยที่นายชาดา ไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยไม่ได้มาดูด้วย ทั้งนี้จากกรณีที่กองบังคับการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ ปปป.จับกุมนายวีรชาติรัศมี นายกเทศมนตรีตำบลตลุกดู จังหวัดอุทัยธานี ซึ่งเป็นลูกเขยของนายชาดา ไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย หลังพบว่าเรียกรับสินบนจากผู้รับเหมาก่อสร้างโครงการระบบประปาหมู่บ้านแบบบาดาลจำนวน2โครงการนั้น ล่าสุดนายอนุทินกล่าวถึงกรณีดังกล่าวว่านายชาดาได้โทรรายงานแล้วสั่งการให้ทุกอย่างเป็นไปตามกฎหมาย นี่คือการพิสูจน์ว่าไม่มีใครมีเส้นและไม่มีใครใหญ่เกินกฎหมาย ไม่ว่าจะเป็นญาติเป็นลูกเต้าถ้าทำผิดกฎหมายต้องทำงานเป็นเรื่องปกติ นายอนุทินกล่าวว่าทั้งนายชาดาและนางสาวมนัญญาไทยเศรษฐ์ได้โทรรายงานแล้วทั้งคู่พูดอย่างชัดเจนทุกอย่างเป็นไปตามกฎหมายนายชาดาบอกว่าได้แจ้งไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานีแล้วถ้ามีหลักฐานต้องสั่งให้นายกเทศมนตรีหยุดปฏิบัติหน้าที่ใครทำผิดกฎหมายต้องได้รับผลกรรมตามความผิดที่ตัวเองก่อนายอนุทินกล่าวย้ำว่านายชาดาไม่ได้เข้าไปก้าวก่ายทุกอย่างเป็นความชัดเจนพี่น้องประชาชนสบายใจได้ ไม่รู้ว่าท่านชาดาสั่งจับเองหรือเปล่านายอนุทินกล่าวทิ้งท้าย ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ